เพื่อนจ๋าตอนนี้เวลาบ่ายสองครึ่งจ้ะ น้ำเต็มฝั่งเลยจ้าเดินไปไหนไม่ได้เลยเพื่อน ปกติแล้วจะลงไปข้างล่างนั้นได้นะเพื่อนนะ อุ้ยวิวสวยจังเลยเพื่อนจ๋า น้ำเต็มฝั่งค่ะเพื่อนตอนนี้โอ้ยมาดู มาดูทุ่นนั้นลอยเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมเด้อ เออ ลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ ต้องเก็บไว้ก่อนเสียดายไม่รู้ว่าของใครเพื่อนเห็นไหมขาวๆนั่นค่ะ ตามมาเด้อเพื่อนเด้อ ดูวิวไปด้วยจ้ะเพื่อนจ๋า น้ำเต็มฝั่งจ้ะเพื่อนตอนนี้ มาดูค่ะ เมื่อกี้นี่เมฆหมอกนะเพื่อนนะมันตอนนี้หมอกบางแล้วจ้ะอุ้ยเคลื่อนภาพไวจัง มาดูค่ะเมฆนิดนึงนะเพื่อนนะ จ้ะ เห็นของมีค่าแล้วก็จะไปเก็บเอาก่อนเพื่อน เอ่อถ้าเจ้าของเขาตามหาก็มาเอาได้ ถ้าเจ้าของไม่ตามหาก็เป็นของเรา เห็นไหมเพื่อนอันนี้เขาใช้ในการ ในการอ่า วางตะข่ายดักดักปลาเด้อ อืมโอ้ยลื่นจังเลยเพื่อนจ๋า น้ำเต็มฝั่งค่ะ ปกติแล้วจะลงไปเอาหิน มาวาง มาวางให้สวยเนาะค่ะเนาะ มันรื่นจ้ะเพื่อน ตามมาด้วยกันเด้อ จ้าเพื่อนจ๋า ตามมาด้วยกัน เป็นเพื่อนกันเนาะเพื่อนเนาะ จ้าอุ้ย น้ำเต็มฝั่งจ้ะอุ้ยเพื่อนจ๋ามันรื่นมันรื่นมันรื่น จ้าค่อยๆไปเนาะเพื่อนเนาะ นี่ค่ะเพื่อนไม่รู้ว่าเป็นของใครเนาะ เก็บขึ้นจากน้ำก่อนเดี๋ยวลอยหนี ค่ะเพื่อนจ๋าวิวสวยไหมจ้าเพื่อน เพื่อนจ๋าวิวสวยไหมจ้า อันนี้ก็โอ้ยลื่นลื่นจ้ะเพื่อนหินหินมันลื่นจ้ะ เนี่ยรองเท้านี่มันลื่น เก็บไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะหนี จ้ะ นี่ค่ะเอ่อก็คงมาจากเรือประมงค่ะลอยมาตามน้ำเนาะ ลอยมาตามน้ำทำไงดีเนาะไม่มีเชือกด้วยสิ ทำยังไงดีเนาะ เอาอะไรมัดดีล่ะ เอาอะไรมัดดีเนาะ จ้าเพื่อนจ๋านุ่นทางเดินมาเด้อ น้ำเต็มฝั่งเลยเพื่อนไม่มีที่เดินเลยจ้า เห็นไหมคะ ปกติแล้วจะเป็นเอ่อ เป็นหาดลงไปลึกเลยนะเพื่อน ตอนนี้ ตอนนี้ลงไม่ได้แล้วค่ะน้ำก็ ตรงที่เคยเอ่อยืนถ่ายรูปนะคะ น้ำก็คงจะท่วมหัว ค่ะเพื่อนมาชมด้วยกันจ้า วิวสวยๆจ้ะเพื่อนจ๋า เออคลิปคลิปนี้ก็คือตามตามมาเก็บเอาตัวนี้นะเพื่อนนะ อันนี้ก็คงเป็นของเรือประมง ลอยน้ำมา ทำยังไงดีเนาะจะเอาไว้ ทำยังไงดีเพื่อน ลากลากไป ลื่นไหม แต่เขาลากไม่ยากหรอกเพื่อนไปตามน้ำ มาจ้ะมา ตามมา เออ เบ้อเร่อเลยเพื่อน เห็นไหมคะ เห็นไหม เหล็กที่เขาใช้ วางนะคะ อย่างหนาแน่นเลยเพื่อน ของใครเนาะขาดหลุดมานี่ อุ้ย เรือเพื่อนเรือผ่าน วิวสวยงามมากเลย ดูจ้ะ ดูเรือผ่านเด้อ เวลาอากาศดีๆเขาจะเอาเรือออกมาขับเล่นจ้ะเพื่อน อ่า คลิปนี้ เอาแค่นี้เนาะเพื่อนเนาะ อ่า เก็บเอาของก่อนจ้ะ อืม ขอบคุณมากนะคะ มาจบที่สะพานนะเพื่อนนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม